คราวที่แล้วกวนกองพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับน้องๆแก๊งนางฟ้านักแสดงจากภาพยนตร์กรรไกรไข่ผ้าไหมกันไปแล้วแต่น้องๆในเรื่องนี้ไม่ได้มีแก๊งเดียวเท่านั้นนะครับยังมีอีกเยอะ <laughs> พูดเลย
แก๊งเด็กแสบค่ะ
แก๊งเด็กแสบใครว่าแสบก็ช่างแต่ผมว่าน่ารัก เข้าใจตรงกันเนาะ
พวกเราแก๊งกะโหลกกะลาค่ะ
แก๊งกะโหลกกะลา น่ารักใสๆ
กูว่าแล้ว ถามหาแล้วก็ตอบว่าซ้ำซาก
มึงอ่ะอย่ามาพูด แค่นี้นะ กูก็อายจะตายห่าอยู่แล้ว
พวกเราแก๊งโอเลี้ยง
ตัวแสบประจำโรงเรียนแก๊งโอเลี้ยง ว่าแต่ทำไมต้องโอเลี้ยงด้วยฮะ
จากที่ผมวิพากษ์วิจารณ์มานะครับสงสัยผู้กำกับชอบกินโอเลี้ยงครับเลยแบบอ๋อชื่อโอเลี้ยงก็โอเลี้ยงนี่แหละครับ
ก็ตา ดูมีหลักการน่าเชื่อถือ
พวกเราแก๊งนักดนตรีซ่า
แก๊งนี้เป็นนักดนตรีประจำโรงเรียนที่เปรียบเสมือนกับคุณชายทั้งห้าแห่งวังจุฑาเทพเลยนะเนี่ยโดยเฉพาะเจ้าปุ้นเนี่ย
ที่เมื่อกี้แนะนำนะครับนี่ครับคือคุณชายพุทธิพัฒน์ตัวจริงนะดูลองถอดแว่นนะครับลองถอดแว่นนะถอดแว่นนะถอดแว่นนี่
มันใช่อ่ะแม่ยกทั้งหลายรีบๆจองตัวกันไว้เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับผมชื่ออาเกนครับเกณฑ์พลตลาดสถาพรครับ
เตอร์นะครับกิตพลจารุศักดิ์ครับผม
ชื่อโมโตนิติกรสมบัติธรรมครับ
ผมชื่อมาริอาโนคอนซินติโนชื่อเล่นชื่อโน่นะครับ
ชื่อณัฐกิจวุฒิวันครับชื่อเล่นชื่อปาร์คอายุ16 ปีครับ
น้องๆกลุ่มนี้ไม่มีชื่อแก๊งอ่ะแต่เชื่อเถอะฮอตที่สุดในโรงเรียนเลย เอ๊ะ มันเหมือนจะครบแต่เหมือนขาดอะไรไปนะ อ๋อ ยังขาดตัวแสบแห่งแก๊งรูปูรูปีเจ้าบอส เรื่องนี้ก็มากับเขาเหมือนกัน
สวัสดีครับผมโบ๊ทครับแก๊งลีลาดเด็กครับ
อ้าวอยู่แก๊งลีลาดก็ต้องเต้นลีลาดเป็นใช่ไหมไหนโชว์เต็ปให้ดูหน่อยสิ นี่เมานมหรือว่าเต้นลีลากันแน่เนี่ย ของจริงมันต้องอย่างงี้นี่ โอ้โหน้องๆกรรไกรไข่ผ้าไหมแต่ละคนน่ารักสดใสกันขนาดนี้ 10 เมษายนอย่าลืมไปให้กำลังใจพวกเขาในโรงภาพยนตร์กันนะครับ ทิ้งท้ายวันนี้ด้วยภาพหลุดจากเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตอนยุทธหัตถีกับภาพน้องแอป แบล <laughs> แล้วอย่าลืมติดตามกวนกองได้ใหม่สัปดาห์หน้าครับ